สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาเที่ยวไกลหน่อยนะครับ มาจังหวัดที่ ใหญ่บึ้มๆเลยนะครับ จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับพอดีนพเอาแฟรนไชส์หมูปิ้งติดดาวมาลงที่นี่นะครับ แล้วก็จะทำเป็นแหล่ง ขายส่งด้วยนะครับ เผื่อว่าพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่โคราชอยู่ใกล้เคียงอะไรต่างๆนะครับ อยากได้สินค้าดีราคาถูกนะครับ ในแบรนด์ของหมูปิ้งติดดาวนะครับ ก็เฮียนพเอามาจำหน่ายที่โคราชอยู่บนบริเวณถนนสุรนารีนะครับเขาเรียกถนนสุรนารี ตลาดแม่กิมเฮงอะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดสแกเลย นะครับ ตรงข้ามกับวัดสแกเลย ส่วนบริเวณนี้นะครับ ก็คือตลาดแม่กิมเฮงเนี่ยนะครับ ยาวมานี่เลยนะครับ ตลาดแม่กิมเฮง นะครับ สำหรับร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเฮียนพเนี่ยเดิมเลยเนี่ยก็เคยขายแต่ว่าเขาย้ายจุดมานะครับ นี่เลยครับ เป็นร้านเสริมสวยนะครับ ชื่อร้านองุ่นเมคอัพแฮร์สตูดิโอ นะครับ อยู่ติดกับร้านทองนะครับไทยเส้งเฮงเนี่ยนะครับ นะครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ ที่โคราชนะครับ ที่สนใจอยากจะมีอาชีพนะครับ ก็มารับสินค้าเฮียนพที่นี่จะได้ไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึงนะครับ วันนี้ก็เอาสินค้ามาลงแต่ยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเฮียมาเองก็มีรถ ใส่ลังโฟมมานะครับ นี่นะครับจะเป็นหมูปิ้งติดดาวเช้าเนี่ยเขาจะขายอยู่ตรงนี้นะครับ จะขายอยู่หน้าร้านเลยนะครับ หน้าร้านจะเป็นร้านเสริมสวยนะครับ ชื่อร้านองุ่นเมคอัพนะครับ ก็จะเป็นหน้าร้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดกันก็จะเป็นห้างทอง ไทยเฮงลงนะครับไทยเฮงก็วันนี้ก็มีสินค้ามาลงอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า เอามาบางส่วนนะครับเอามาบางส่วนเพื่อให้ลูกค้าได้ลงขายก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลารถมาส่งอีกทีหนึ่งนะครับพอดีวันนี้เฮียมาเองนะครับเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับญาติแนะนำนิดหนึ่งอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงไหนนะครับรถอยู่ตรงไหน
สวัสดีค่ะ
สถานที่อยู่ตรงไหนนะครับ
อาอยู่ถนนสุรนารีค่ะ หน้าตลาดแม่กิมเฮง
หน้าตลาดไม่
ตรง ตรงข้ามกับวัดสแกค่ะ
โอเคเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงค่ะ ถึงสองทุ่ม
อ่าแปดโมงถึงสองทุ่มนะอันนี้ขายส่งด้วยแล้วก็ขายด้านหน้ามีปิ้งจำหน่ายด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยด้วยนะครับใครที่จะมาอุดหนุนสินค้าเฮียนพหรือว่าจะมาซื้อไปรับประทานก็ได้เนาะนะครับมีมีขายในออนไลน์ไหมครับไลน์แมนแพนด้ามีไหมครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวกำลังจะลง
อ่าถ้าลงก็แจ้งนิดนึงเนาะจะได้รู้ชื่อร้านนะ
<laughs> ค่ะได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ เมียผมจะ สองค่ะ
ก็ขออนุญาตนะครับฝาก นะครับฝาก ตัวแทนจำหน่ายเฮียนพด้วยนะครับ อยู่ กับตัวแทนจำหน่ายหมูปิ้งติดดาวนะครับ อยู่บริเวณถนนสุรนารีนะครับร้านองุ่นเมคอัพ นะครับตลาดแม่กิมเฮงนะครับ ใครสนใจอยากมีอาชีพหรืออยากจะมาซื้อเพื่อจะชิมหรือว่าจะอุดหนุนเฮียนพอะไรต่างๆนะครับก็เชิญได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ทำไมเหรอ มีค่ะ